เคยซื้อทองกันราคาบาทละเท่าไหร่กันบ้างคะ ลองมาคอมเมนต์กันดูหน่อยนะคะ นอกจากจะบอกว่าเออของเราถูกที่สุดแล้วเนี่ยยังบอกบอกถึงอายุได้ด้วยนะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ พูดถึงราคาล่าสุดกันก่อนเลย เมื่อวานนี้เปิดเผยโดยสมาคมค้าทองคำ ปรับขึ้น ปรับลง สิบสาม ครั้งด้วยกันรวมเป็นเงิน แปดร้อยห้าสิบ บาท ฟังไม่ผิดค่ะ เมื่อวานนี้ขึ้นรวดเดียว แปดร้อยห้าสิบ บาท ทำให้ทองคำแท่งเมื่อวานนี้ขายออกบาทละ สี่หมื่นหกพันหกร้อย บาท ทองรูปพรรณบาทละ สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท ส่วนไทม์ไลน์ย้อนหลัง หกสิบ ปี ทีมข่าวเช้านี้ที่หมอชิตรวบรวมมานะคะ ทองคำเคยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่กันบ้างก่อนจะมาอยู่จุดนี้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด ค่ะ ย้อนไปในปีนั้น ทองคำเคยอยู่บาทละ สี่ร้อยสิบหก บาทค่ะ ทันกันไหมคะ รุ่นนี้ อืมถัดมาอีก สิบ ปีเป็นปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ ราคาอยู่ที่บาทละ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทแล้วค่ะ ขึ้นมาเป็นหลักพันแล้วนะคะ ถัดมาอีกค่ะ มาเป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ทองคำบาทละ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ถัดมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ขึ้นมาอีกเป็นบาทละ สี่พันเจ็ดร้อยสิบสอง บาท ถัดมาอีกเป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ราคาทองอยู่ที่บาทละ แปดพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท พอผ่านมาเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทีนี้แหละค่ะ จากหลักพันกระโดดมาเป็นบาทละ สองหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาทองอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะคะ และก็อย่างที่แจ้งไปเมื่อตอนต้น ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทองอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันหกร้อย บาทไปแล้วค่ะ ส่วนวันนี้ต้องตามกันต่อนะคะ ว่าจะมีความผันผวนไปอีกกี่ครั้ง ทองจะปรับขึ้นปรับลงมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าภาวะเงินบาทอ่อนค่าค่ะ อาจจะช่วยหนุนให้ราคาทองคำนั้นปรับราคาขึ้นในวันนี้ค่ะ